ได้ออกไป การที่เขาประสบชะตากรรมหนักหน่วง แน่นอนอาจจะน้อยกว่าคนที่เสียชีวิต แต่การที่เขายังอยู่เนี่ย เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงให้เห็นว่าการถูกกระทำของคนเสื้อแดงนั้นยังไม่สิ้นสุด และยังมากขึ้นแม้เวลาจะล่วงเลยมาถึง3 ปีแล้วก็ตาม พวกเราส่วนหนึ่งได้ถูกปล่อยออกไปแล้วก็ต้องกลับเข้ามาอีกทีหนึ่ง แต่ว่าบางคนอยู่ข้างนอก แต่พี่น้องเชื่อไหมโดยเฉพาะพี่น้องในเรือนจำพี่น้องอยู่ที่นี่มีคุกที่มองเห็น แต่พี่น้องที่อยู่ข้างนอกนั้นมีคุกที่มองไม่เห็นด้วยตา คุกที่มองไม่เห็นด้วยตาเนี่ยมันซับซ้อน หลายคนไม่ได้มีคุกเดียวนะ มีคุกซ้อนคุกอยู่ข้างนอกด้วยค่ะ คุกซ้อนคุกคือทุกระทมของครอบครัว และทุกระทมของพี่น้องเสื้อแดงและทุกระทมของสังคมไทย นี่เป็นคุกซ้อนคุก เป็นคุกที่มองไม่เห็นแต่พี่น้องที่อยู่ที่นี่มีซี่กรงที่มองเห็น แต่ข้างนอกก็มีชะตากรรมไม่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้น การที่เรามาที่นี่ เรามาให้กำลังใจ และมาบอกพี่น้องที่นี่ว่า วันครอบครัว แม้เราไม่ใช่อยู่ในสายเลือดเดียวกัน แต่ความเป็นครอบครัวนั้น เป็นครอบครัวทางอุดมการณ์ ครอบครัวทางอุดมการณ์เดียวกันมันยิ่งใหญ่กว่าครอบครัวด้วยสายเลือดเดียวกันนะพี่น้อง ครอบครัวอุดมเดียวกันจะไม่ทรยศ แต่ครอบครัวสายเลือดเดียวกัน ที่เรือนจำพิเศษ มีพี่ชายคนหนึ่งแย่งจับน้องชายนั่นคือครอบครัวสายเลือดเดียวกัน แต่ว่าคนเสื้อแดง จะไม่มีวันทรยศกับพี่น้อง ในฐานะครอบครัวอุดมการณ์เดียวกันใช่เปล่า เพราะฉะนั้น ที่เรามาวันนี้ ด้านหนึ่งก็คือมาให้กำลังใจ ให้ความอบอุ่นว่า วันสงกรานต์ตรงนั้นเป็นวันที่เราไม่สามารถมาได้เพราะเป็นวันหยุด แต่ถามว่าวันนี้วันดีไหม วันดีเพราะมันเป็นวัน 2 3 4 5 6เป็นวันเดียวใน หลายร้อยปีเลยค่ะพี่น้อง ที่จะมีวันนี้ เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเราจึงมาให้กำลังใจเสียอย่างเดียว กอแก้วขัดใจอาจารย์ธิดา อาจารย์ธิดาบอกว่ากอแก้วเนี่ย ต้องมาแล้วอยู่ข้างนอกแต่กอแก้วดันมาอยู่ข้างใน นี่ เป็นคนที่ขัดใจประธานนปช.เราบอกไว้ก่อนว่าเราจะมาจัดในวันนี้แต่ขอให้กอแก้วอยู่ข้างนอกแต่เขาไม่เชื่อดันเข้ามาอยู่ข้างในนะฮะ นี่เป็นความผิดหวังอย่างเดียว แต่ว่า อยู่ข้างนอกก็มีคุกที่มองไม่เห็น และเป็นคุกซ้อนคุก และมันทะลุเหมือนแบบกอแก้วนั่นแหละออกไปแล้วก็เดินเข้ามาได้อีกแล้วก็เดินออกไปได้อีก เพราะฉะนั้นพี่น้องวันนี้จึงเป็นวาระพิเศษ ที่เรามาในฐานะตัวแทนของคนส่วนหนึ่งเพราะวันนี้เป็นวันทำงาน พวกเราที่พอจะมาได้ ไม่ได้มีงานประจำก็ มาเพื่อเป็นสัญลักษณ์ในฐานะตัวแทนของคนเสื้อแดงอื่นๆและพรุ่งนี้เป็นวันแถลงข่าว เราก็จะเอาเรื่องราววันนี้ว่า คนเสื้อแดงเป็นห่วงใย ก็นำพระพุทธรูป และก็ตัวแทนแกนนำมาให้พี่น้องในเรือนจำ ได้มีการสรงน้ำพระและรดน้ำแกนนำเหมือนกับคนอื่นๆเสียอย่างเดียวเราอยากสาดน้ำพี่น้องข้างในใช่เปล่า แล้วอยากทาแป้งด้วยใช่เปล่า แต่ทีนี้มันไม่ได้ทำไงเนี่ย นะ ฮัลโหล ก็ เสียดายนิดเดียวว่าเราไม่ได้ไปสาดน้ำพี่น้องข้างในเอ๊ะแล้วข้างนอกสาดน้ำมาได้ไหมเนี่ยข้างบนเนี่ย เอ๊ะไม่ขัดข้องนะถ้าข้างบนจะสาดน้ำลงมานะคะแต่ว่าต่อไปนี้เดี๋ยวเชิญ กรุงเทพมามีรายการที่แสดงเตรียมไว้อะไรบ้างคะ ฮะ
แสดงหมดแล้วค่ะ
แสดงตอนไหนอ่ะ
ก่อนรดน้ำ
แล้วทำไมไม่มีใครบอกเลย
อาจารย์เดี๋ยวเชิญอาจารย์นั่งคือกับ
ไม่ใช่แล้วทำไมการแสดงก็แสดงไปหมดล่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่คือไม่มีการประสานงานกันเลยอาจารย์ยังไปสัญญากับเขาว่าเดี๋ยวเขาจะได้ดู
ดูหมดแล้วค่ะ
แล้วเล่นตอนไหนอ่ะ
ก่อนรดน้ำดำหัวค่ะ
ไอ้ที่หลังต่อไปประสานงานหน่อยนะ เพราะว่าอาจารย์ไม่รู้เรื่องอาจารย์ไปออกข่าวอย่างหนึ่งไม่มีการแจ้งข่าวสารเลย นะ
รออาจารย์ให้อาจารย์มาเปิด
อาจารย์มาตั้งแต่10 โมงนะคะ อย่าบอกว่า อาจารย์ไม่ได้ขึ้นข้างบนเลย